สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเดี๋ยวเอา โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไลฟ์สดนะครับเมื่อกี้เครื่องเมื่อกี้ อุณหภูมิขึ้นไปแล้วครับนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องที่เตรียมไว้แล้วนะครับโคนแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับอย่างที่ย้ำนะครับ ใหญ่แบบนี้เลยนะโคนใหญ่อย่างนี้ เลยนะครับ รากเต็มแล้ว ไม่มีการตัดราก ทั้งใดทั้งสิ้นจะตัดรากอย่างเดียวคือแกะเอาจากเข่งไม่ได้ก็จะแค่ตัดตรงที่มันติดเข่งเท่านั้นนะครับแต่เราจะไม่มีการตัดรากอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราจะปลูกไปแบบนี้เลยนะครับก็เป็นอย่างที่เคยปลูกก่อนหน้านี้หลายๆครั้งนะครับว่า เราไม่เคยตัดรากแก้วนะครับเราไม่เคยตัดรากแก้วเราปลูกไปเลยนะครับเพราะสำคัญของทุเรียนคือรากฝอยรากแขนงนะครับรากบนดินเนี่ยคือสำคัญรากแก้วเนี่ยเดี๋ยวมันไปเดินใหม่มันเองนะครับ ปลูกให้ดูแบบนี้ ปลูกให้ดูปลูกให้จริงจังด้วยนะครับเราปลูกแบบจริงจังเลยครับนี่จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะปลูกรุ่นมหึมา
โคตรของโคตรมหึมา
ต้องใช้คำว่าโคตรมหึมาละดูต้นนี้ดิ สูง
ปลูกมาแล้วเดี๋ยวอีกประมาณน่าจะประมาณ2 เดือน
ครับ
ให้รถเข้าได้ จะปลูกอีกแปลงหนึ่งน่าจะเป็นในตัว 450 หรือ 500อ่ะ
ต้นลองวันนี้
เป็นเบอร์ 15
ลองวันนี้เยอะ ลองวันนี้เยอะนะครับ
เพราะไม่มีตัวนี้ลงแล้วต้องเอาเป็นตัวนั้นละ
ตัวนั้นละ
ประมาณ2 เดือน ใหญ่สุดลงปลูกเองหมดละ
ใหญ่สุดไปแล้วครับจริงๆเราขายนะก่อนหน้านี้ นะครับแล้วก็รอบนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทำแปลงก็เลยไม่ได้ขายแล้วนะครับมาปลูกหมดแล้วป้าตุ้ยปลูกหมดแล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกท่านนะครับกับบรรยากาศการปลูกทุเรียนรุ่นมหึมาแปลงนี้นะครับ ปลูกใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวทีมงานผมเขากำลังโกยดินเข้าไปนะครับเมื่อกี้ย่ำไปแล้วก็เวลากบดินเนี่ยสังเกตนะครับก็จะกบปิดปากดินเดิมเนี่ยครับให้มันปิดไปตรงนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ลึกไม่ได้ตื้นนะครับไม่ได้ลึกไม่ได้ลอย เปิดเสมอดินเดิมนะครับปลูกเสมอดินเดิม
ยังไงต่อ
ถ่ายทอดสดต่อได้เลยถ่ายคนละคลิปได้เลย มา2ไลฟ์แล้วเนี่ยเดี๋ยวดู2ไลฟ์เลยก็ได้อะ เดี๋ยวถ่าย2กล้องเลยไม่รู้ใครดูกล้องไหนอะ
ยูทูบอ่ะ
อันนี้ค่ะอันนี้ YouTube อ่ะ
ไม่ใช่ไร
โอเคสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเดี๋ยวกลับกล้องนิดนึง ผมไลฟ์สดอยู่2กล้องนะตอนนี้ ได้ไหมเนี่ยเสร็จสิ้นไปเลยแล้วกันเดี๋ยวกล้องเดียวอ่ะ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ ทำปลำพันไม้ที่เราขายที่สาขา2ดั้งเดิมนะครับแล้วก็รื้อออก นะครับแล้วก็จะสังเกตว่ามีมังคุดเสียบยอดแซมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ซึ่งกะไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็เอาดินเข้านะครับดินย้ายมาปั้นโคกนะครับกับรุ่นใหญ่รุ่นนี้ ตุ้ยอธิบายหน่อยไหมครับ เอาเลย
อธิบายว่าไงดีอ่ะ
ต้นใหญ่เป็นไงเราตัดรากไหม
ต้นใหญ่ไม่ต้องตัดราก เพราะว่ามันเป็นไม้เราคอยขยับเราคอยตัดรากอยู่เรื่อยที่เราตั้งอ่ะ
อ่า
4-5 เดือน6 เดือนแล้วก็ไปตะแคงเขาที่เอารากลงเราก็ตัด
อ่า
พอถึงเวลาที่เราขยับมาปลูกอ่ะไม่ต้องไปเฟ้นไปตัดเราต้องการรากเยอะๆเราไม่ต้องไปตัดแล้วเราก็เอาลงแบบเนี้ย
อ่า ครับ
ประเด็นสำคัญอันดับหนึ่งคือน้ำคุณไม่พอน้ำไม่ถึง ถ้าน้ำคุณไม่ถึงคุณก็ไปโทษรากอยู่อีก
อ่า
น้ำมันรากมันต้องเยอะน้ำต้องเยอะ
อ่า
ไม่ใช่ไป ค้นหาตัดตะลากกันปัญหามันก็เกิด
อ่า
เนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วไม่ใช่ไม้ ล้อมมันเป็นไม้เลี้ยงในเข่ง
อ่า
รากเต็มไปหมดเลยเนี่ยมองเนี่ยไม่ได้ตัดเลย ไม่ได้พูดแต่ปากเพราะว่าคลิปนี้ก็มีให้ชัดเจนว่าเราไม่ได้ตัดเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะลงอีกต้นเดี๋ยวก็ลงให้คุณดูอีก
ครับ ครับ
ถ้าสนใจก็คงจะต้องตามไปอีกปีหรือ2 ปี 3 ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
เพราะเดี๋ยวจะทำอีก ปีนี้จะเริ่มทำไม้ใหญ่อีก
อ่า
ก็
เพราะ
จะทำให้มันสวยอะถ้ามันไม่แล้งนะมันแล้งน้ำน้อยมันก็จะมีปัญหานิดหน่อยการสวยมันก็จะลดลง
อ่า อืม
ปีนี้ฝนเยอะเนี่ยมันก็สวยมันก็ใหญ่ขึ้นเยอะ
ครับ
ก็สนใจไงก็ติดต่อมาได้แต่ก็ต้องใจเย็นอะอีก 2 ปีถึง3
ครับ
ปีอะ
อ่า
2 ปีก็เริ่มได้ละ
ครับ
ไม้ใหญ่ แต่ราคามันก็หลักหมื่นนะ
อ่า
เรื่องการจัดโปรก็ต้องตามกันไปอีกทีนึง
ครับ
โอเคค่ะ
เราขายราคาหลักหมื่นแต่เราทำไม้พรีเมียมนะ
ใช่ ใช่
ทำไม้พรีเมียมนะหมายความว่าไม้เราแกร่งอ่ะ แกร่งแบบพรีเมียมนะครับ
กระแดดเลย
แดดเลย
หลากแน่นตะกร้า
แดนตะกร้านะครับ
นู่นเลยถอนแล้วอีกต้นแล้ว ไปนู่นแล้วไปถอดแล้ว
ไปเดินดู เดี๋ยวต้องถอยให้ดูนะครับตัวนี้ก็เสร็จละ
ไม่ต้องมานั่งตัดรากไม่ต้อง
พาออกเลยนะ
ช่วยหน่อยมันได้ตรงใหญ่
เดี๋ยวดูโคนดูอะไรนะครับเอาเข่งออกกันไปเลยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพวกนี้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพุ่มเพิ่มมันตั้งหมดนะครับ
โอ้เดี๋ยวตั้งแต่งทิ้งมาบัดไหวจริงอะ
พวกเป็น ยังไงหนูอธิบายหน่อยครับ
เดี๋ยวพุ่มออกเองครับผมอยู่ที่แจ้งแล้วพอระวังอยู่ในเราเลี้ยงมันวางติดกันมันจะทะลุอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะแผ่ออกแล้ว
เอาเลี้ยงเดียวๆมันแพ้แน่นอนนะ
แผ่ออกแล้ว
แต่งไม่ไหวอีกนะแต่งกิ่งไม่ไหวอีกกิ่งเยอะ
แต่งทิ้งแบบไหวอีก
อ่ะนี่นะครับให้ดูกันอย่างนี้นะครับหมูอธิบายเลยครับอธิบายเลยครับ
สูง เนี่ยประมาณ3 เมตรได้เนี่ย
เกิน
เนาะ
4 เมตร5 เมตรนะเนี่ย
4เมตร 5 เมตรเลยเนาะ
4-5 เมตรนะเนี่ย อ่ะ
อ้าวนั่นแหละยกไม่วาง
เนี่ยถอดมาแล้วครับนี่ครับโปะไปเลยนะสังเกตว่ามีตัดลงตัดรากนะครับ
วาง ไปเลย
ลงดินอย่างเดียว
ลงเดียวมีรากหมดครับเพราะไม้เข่งมันตัดรากมาตั้งแล้ว
ลุงถ้าดึงแบบเนี้ยไม่ต้องปอก
คือมันแต่งมาอยู่แล้วด้วยนะ
นะ ไม่ได้ มันรากมัน
มันหลักอยู่
เล็กๆน้อยๆมันจะติดข้างๆไงเราปอกหรือจะดึงให้มันออกก่อนไงชักออกมา
มึงจะใส่ไปทั้งหัวเหรอ
ไม่ได้
อันนี้นะ
มันก็ไม่ออกอ่ะ
ต่อไปนี้ต้องตัดยอดไหนเนี่ยชาวชนสายไฟ อันนี้ชนสายไฟแล้วอ่ะ ชนสายไฟแล้วเดี๋ยวน่าจะต้องแต่งนะ เดี๋ยวเลี้ยงให้เป็นพุ่มก่อนแล้วก็แต่งทีเดียวครับ อันนี้ได้ไหมครับลุงหมูอธิบายเลยครับอ่ะ
ได้แล้ว
ยังไงดียังไงดี
ฮะเดี๋ยวมันจะแตกออกเองครับไม่ต้องกลัวครับพุ่มวางนักเดี๋ยวคุณจะแต่งทิ้งแล้วว่าหลายกิ่งเนี่ย
ดูนู่นนู่นนู่นดูนู่นนู่นนู่น
อยู่นั่นน่ะที่ปลูกไปเห็นไหมน่ะดูพุ่มน่ะ
นู่นนู่น เป็นพุ่มหมดละแต่งไม่ไหวอีกอะ
แต่งไม่ไหวอีกอ่ะ
แต่งไม่ไหว
รับรองฮะ
นี่กบอยู่นะครับ อันนี้เขาจะเหยียบครับ
เลยเหยียบให้รอบทีเดียว
เขาจะเหยียบให้มั่น
เหยียบแล้วก็กบอีกทีคือว่าเรากบมาดินกบมาค่อนๆกันอย่าให้เต็มหลุม แล้วก็เหยียบให้แน่นเลยแล้วก็กบ
คืออย่ามีโพรงอากาศอะเอาให้แน่น
ให้โครงการแล้วกบอีกทีห้ามเหยียบแล้วนะ
กบแล้วก็คือจบละ
จบแล้ว
เดี๋ยวถ้ารดน้ำมันพร่องค่อยเติมทีหลัง
ใช่ใช่
รดน้ำมันพร่องค่อยเติมทีหลัง
มันพองแล้วค่อยเติม
อันนี้เขาเหยียบเลยนะ
ยังไงมันก็พองอยู่แล้วรดน้ำอ่ะ
รดน้ำใช่มันพร่องอยู่แล้วลาดินนะเดี๋ยวค่อยเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเท่าไหร่เนี่ยได้4ต้นแล้ว ปลูกไปเสร็จ2ต้นแล้วเหลือนี่ต้นที่3นะครับ ทุกท่านอยู่กับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับจังหวัดจันทบุรีเดี๋ยวเราปลูกไม้เข่งให้ดู แล้วก็ไม้เข่งเราปลูกโอ้โหก่อนหน้านี้เราปลูกไปกี่2 ปีที่แล้วก็ปลูกไม้เข่งนะตอนนี้เป็นพุ่มใหญ่สวยแล้ว เป็นพุ่มใหญ่สวยแล้วอันนี้ก็ปลูกอีกทีนึงอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่แล้วนะครับ อันนี้เราต้นใหญ่ๆสวยๆมาปลูกหน้าร้านเลยเดี๋ยวต้องฝั่งนู้นจะเป็นคาเฟ่นะครับจะเป็นคาเฟ่ใหม่เป็นที่กำลังอยู่ในการตกแต่งอยู่นะทุกท่านที่มาสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้ที่โซนสาขา2ตรงนี้ จะกลายเป็นขายอีกที่นึงครับจะขายที่สำนักงานใหญ่ที่ทุกท่านเคยรู้จักนะครับแล้วก็ โซนสัตว์ใจแม่ประแกดนะครับส่วนตรงนี้เราจะเป็นสวนสาธิต ทุเรียนไม้เข่ง สวนสาธิตทุเรียนไม้ปลูกไม้ใหญ่นะครับทุกท่านจะเห็นอยู่ติดถนนเนี่ยติดถนนนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถมานั่งคาเฟ่ทานอาหารเครื่องดื่มได้นะครับ แล้วก็มาชมว่าการปลูกทุเรียนไม้เข่งรุ่นใหญ่ๆแล้วให้มันมีประสิทธิภาพมันเป็นยังไง ตามสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยนะครับ ฮะ ทำไม ใช่ไหมใช่ เรียกมาดู อันนี้ก็จะอยู่แก่งหางแมวนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยใครที่สนใจเนี่ยก็จะมาดูที่แปลงนี้ได้นะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าหลายท่านน่ะก็จะปลูกไม้ใหญ่แบบ กังวล แต่ต้องบอกว่านี่แดดเปรี้ยงเลยนะแดดเปรี้ยงเลยปลูกกันอย่างนี้แดดเปรี้ยงเลยนะครับ ดูนะครับต้นนี้กับอีกต้นหนึ่งนะครับ ตั้งให้ตรงนะครับ หมูก็เซตระบบอยู่นะครับ นี่นะครับผู้ใหญ่ว่าไงบ้างครับ ปลูกบ่อยแล้วบอกทุเรียนเข่งปลูกบ่อยแล้ว
ปลูกบ่อยแล้วยกบ่อยแล้วด้วย
ยกบ่อยแล้วด้วย
เมื่อวานจะเดี้ยงเนี่ย
วานกับเดี้ยงอะวานอ่ะโหต้องใช้ไมโครหิ้วอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
ประมาณ200 โลครับต่อเข่งอ่ะต้นใหญ่มาก
200 โลอ่ะหนักเขาอ่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวผู้ใหญ่ต้องพาเด็กคนมาดูงานนะ
เรียบร้อยแล้วมันกบ
เนี่ยลุงหมูจัดการอยู่นะครับ
เอาหญ้าออก
ถากยาวหน่อยนะ สายโหดอยู่แล้ว หลายคนปลูกทุเรียนกลัวนะลุงหมูดิถากปืดถากปืด
นี่นะ
นะ
ถากเลยหญ้านี่ไม่ต้องไปไหนใส่ก้นหลุมไปเลยปุ๋ยอย่างดี
อ๋อเป็นก้นหลุมไปเลยนะ
นี่ นะ
โอ้เดี๋ยวนะผมมีสายเข้า
หญ้าใส่ไปเลย
เหมียวมีเบอร์คุณน้อยเปล่า เดี๋ยวแป๊บนะครับขออนุญาตตัดไลฟ์แป๊บหนึ่ง ค้าของเราจะมาดูต้นทุเรียน อ่ะ ไลฟ์ต่อครับไลฟ์ต่อนี่ลุงหมูก็จัดแล้วเดี๋ยวมีคนมากบนะครับ ปลูกกันแบบนี้นะครับก็วันสองวันก็เสร็จแล้วลุงหมูวันเดียวเสร็จไหมเนี่ย วันเดียวปลูกวันเดียว วันเดียวไม่รู้คนหรือต้นหรืองานเสร็จ คนเสร็จใช่ไหม <laughs> นี่ครับแบบนี้ครับ โอ้โหดูหิ้วกันไปอย่างนี้เลยโคนนี่โอ้โหโคนนี่ขาคนเลยนะ โคนนี่ใหญ่เท่าขาคนเลยนะครับ
ต้อง6 คนนะฮะถึงจะเอามาได้
นี่โหดคนเลยนะ เดี๋ยวปรับตำแหน่งให้ดีครับแบบนี้นะครับ อันนี้มีอะไรไหมอันนี้ออกกองไลท์อยู่วันนี้ออกไลท์แล้วว่ามาเลย
ผมอาย
เอ้ย <laughs> นี่นะครับแบบนี้นะครับ อยู่กับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับ ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวกับแปลงนี้เป็นแปลงปลูกทุเรียน เข่งรุ่นมหึมานะครับ คุณเห็นเป็นพุ่มแบบนี้นะครับคุณไม่ต้องคิดเยอะนะครับเดี๋ยวเพราะว่ามันอยู่ในแปลงมันก็พุ่มมันจะใหญ่ไม่มากนะครับ เดี๋ยวปลูกอย่างเงี้ยห่างๆระยะเงี้ยครับโอ้โหแต่งไม่ไหวแล้วกิ่งอ่ะแต่งไม่ไหวครับ ปลูกทุเรียนใหญ่ก็ใช้กินน้ำเยอะหน่อยนะครับ กินน้ำถึงนะครับ
ใหม่ๆใหญ่ๆนี่คุณต้องรดน้ำ
อธิบายหน่อยครับรดน้ำยังไงอ่ะไม้ใหญ่ๆอย่างงี้
อันใหญ่ๆนี่ต้องรดเช้าเย็นเลยฮะวัน
เอาเย็น
ละสองรอบ
เดี๋ยวนานไหม
ก็ประมาณสักเดือนนะฮะพอรากเดือนแล้วก็นี่ก็จะ รดใหม่ๆเนี่ยวันละสองรอบอีกวันละสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็รดวันละรอบแล้วรอบสักเดือนหนึ่งแล้วก็เดือนจะเว้นวันได้
ให้เรามันเดิน เดี๋ยวเราก็ตีกระพือแล้วแป๊บเดียวลากตีพือเลย
เอาหญ้าออกด้วยถากหญ้าออกให้ด้วยเด้อ
แป๊บเดียวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับแตกใบอ่อนแน่นอน
หญ้าถาก ออกทิ้งไปเลย
เดี๋ยวจัดหนักเลย นี่กบกันอยู่นะครับแบบนี้นะโอ้โหเข็นมาแล้วครับ เดี๋ยวไปประมาณพี่น้อยชั่วโมงสองพี่น้อยเข้ามาดูต้น
นะ
เดี๋ยวกลับไปสวน เดี๋ยวมีลูกค้ามาดูต้นทุเรียนพันกว่าต้นนะครับวันนี้ ใครอยากปลูกทุเรียนจัดได้เลยนะครับเพราะว่าผมสวนเราเปิดทุกวันครับ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วตอนนั้นเล็กตอนนี้เล็กลงนี่เลย ฮะ
<laughs> มาเลยครับปลูกกันอย่างนี้นะ
เออไม่ได้ นั้นได้เออ
เดี๋ยวเรียกว่าคนผ่านมาผ่านมาเฮ้ยสวนทำไมทุเรียนโตไวจัง
บอกเข้าใจลองตูดให้มันตรงอ่ะเดี๋ยวต้นเซไปเซมา น้องก็ชี้ บอกได้นี่ น้องชี้บอกนี่
จ้วงอยู่นะ ให้มันเสมอใช่ไหม อันนี้เพราะว่าแมคโครมันขุดไว้ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราให้มันเสมอเสมอหน่อย
ว่ามันลาก นี่เลยหลวงตา ดาราบัวนี่หว่า
<laughs> ผ่าเข่งกันไปเลยครับไม่ต้องเสียดาย
นั่นแหละ ผ่าแถบเดียวนั่นนะมีไหมมีรากไหมแทงได้ดูแล้วแทงลงไปเลยล้มเลยเนี่ย มีรากก็ตัดออกมันงั้นดึงไม่มีโอเค
เนี่ยยกเลยครับ
ไม่มียกหน่อย
ถ้าตัดรากมีอย่างเดียวคือมันติดเข่งแค่นั้นแหละ เอาเข่งไม่ออกเลยต้องตัดช่วยแค่นั้นเองนะครับ hardcore กันไปเลย hardcore กันไปเลย
มาเลย มาที่สี่คนเลย หน้าใช่ไหม ออกแล้ว ไปยายหลุงจัดการเองแต่วางให้ลุงนั้นแหละ
หมูจัดตำแหน่งให้ตรงอยู่นะครับ ทำต้นให้ตรงเอาดินไปลงไปข้างล่างนะครับ ลงไปข้างล่างแล้วต้นเซ็ตตรงแค่นั้นเองครับแล้วก็เดี๋ยวกบดินเสร็จแล้วก็เหยียบให้ต้นมันแน่นกับดินนะครับไม่ให้โพรงไม่ให้มีโพรงช่องว่างให้รากมันเดินได้เต็มที่ แล้วกบอีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ให้ดูว่ากบเดี๋ยวนี้กบเสร็จแล้ว สังเกตว่า ทำเป็นแอ่งไว้หน่อย เป็นโคกแล้วก็เป็นแอ่งไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเปิดเนี่ยน้ำมันจะได้ป้อลงไปข้างล่างมันจะได้ป้อลงไปข้างล่างเยอะๆไม่บ่าออกมันจะป้อลงไปน้ำจะได้เต็มที่นะครับต้นมันจะได้เต็มที่ส่วนอะไรอย่างเงี้ยอนาคตเนี่ยจะเอาน้ำออกแค่บ่าไปข้างนึงน้ำก็ออกแล้วนะครับ นี่ทำเขาเรียกว่า ชามหงายบนโคกอีกทีหนึ่งนะครับให้น้ำมันป้อลงไปเยอะๆตอนรดน้ำ เห็นไหมครับสังเกตว่าจะกบแค่เสมอนะครับทุกท่านจะเห็นว่ามีเนี่ยแค่นี้เนาะ เห็นไหมอันนี้ของเก่านะครับเขาจะกบแค่เสมอนิดเดียวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวตอนรดน้ำแน่นอนมันจะพองลงไปอีกก็แค่เติมแค่นั้นเองนะครับเติมจนมันหายพองแล้วก็โอเคละจบแล้วนะครับปลูกทุเรียนรดน้ำเยอะๆรดน้ำเยอะๆรดน้ำมากๆนะครับ กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว สัญญาณหายออกแดดไม่ได้เลยครับไลฟ์สดออกแดดนี่เครื่องแห้งเลยนะครับ นี่คือกล้าพันธุ์ที่เอาขนมานะครับจากแปลงเลี้ยงนะครับ ก็ขนกันมาเมื่อวานกันแบบถล่มทลายนะครับใช้แมคโครยกกันมาเลยนะครับ โอเค อันนี้คือต้นที่เราเตรียมปลูกครับเตรียมปลูกของเราแปลงนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งนะ แปลงนี้เดี๋ยวเราจะมีคาเฟ่ที่กำลังสร้างเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ทีมช่างกำลังเข้าไปตกแต่งอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยว มาทานอาหารมีคาเฟ่ใช้บริการแล้วก็คุณก็จะได้เห็น เทคนิคการปลูกต้นทุเรียนเข่งนะครับแปลงนี้ปลูกโชว์เลย ปลูกอยู่หน้าตรงนี้เลยหน้าถนนเลยนะครับทุกท่านจะได้เห็นว่า ตลอดเวลาที่ลงปลูกแล้วถึงเลี้ยงเนี่ย มันเป็นยังไงอัปเดตกันได้ตลอดเวลาหรือคนที่อยู่ในแก่งหางแมวเนี่ยเขาก็จะขับผ่านเห็นอยู่ละ ขับผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาเขาจะเห็นอยู่แล้วว่าแปลงนี้เราเป็น เพราะว่าเราไม้ใหญ่โชว์นะครับขับผ่านก็เห็นละเดี๋ยวปลูกเขาก็ต้องมองว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะอย่างที่เคยแจ้งนะครับลุงหมูต้นไม้เราปลูกไม้ใหญ่อย่างเดียวครับปลูกไม้ใหญ่อย่างเดียวปลูกไม้เล็กเนี่ยน้อยน้อยแปลงมากที่ปลูกไม้เล็กนอกจากว่ามันไม่มีต้นนะครับ แล้วก็ไม่เคยปลูกไม้สวย อย่างครับก็อาจจะสวยน้อยแต่บอกอย่างที่บอกได้เลยนะครับว่า เดี๋ยวมันก็เป็นพุ่มเองนะครับออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยบำรุงก็เป็นพุ่มเองก็ปกติเดี๋ยวก็แตกกิ่งแตกตาแตกอะไรพวกนี้ ทางนู้นก็เป็นพุ่มหมดแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้ดูไปที่ผมเนาะเนี่ยอันนี้ก็ปลูกไม้เข่งเก่านะครับเป็นพุ่มหมดแล้วสวยหมดละ อันนี้ก็ปลูกแป๊บเดียว2 ปีไหมครับป้าตุ้ยได้ลูก
2 ปี
กตี2 ปีนะบูมต้น
เอา2 ปีเอา2 ปี
2 ปี2 ปีก็เก็บเกี่ยวแล้ว
เอาให้ทรงมันสวยอย่าง
อย่างนู้นนะ เข้าทรงเข้าอะไรแต่งบงแต่งใบก็แต่งจัดได้ละ นะครับ
ถ้าพูดว่าจะให้ติดดอกออกลูกอ่ะคือเวลาเนี้ยปีนี้มันก็ติดได้เนี่ยแปลงเนี้ยใช่
อ๋อติดอยู่แล้วเนาะ
มันติดในเข่งอยู่แล้ว
ติด อยู่แล้วพออยู่ในเข่งมันก็ออกอยู่แล้ว
ติดอยู่แล้ว
แต่นี้เราต้องการให้ทรงมันใหญ่กว่านี้
เราก็จะแบบเอาดอกทิ้ง
เราใจเย็นเรายังไม่เดือดร้อน
แล้วไม่ดอก
<laughs>
โอเคครับ ดูอย่างนี้ผมขอเข้าร่มนะดองไกลๆกันหน่อยนะครับ
ไม่ทำคลิปวิธีการลงจะได้เอาลง YouTube หลายรอบ
โอเค ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเนี่ยต้นมาเรียงรายรอเลยก็คืออย่างที่แจ้งนะครับเป็นพื้นที่เรียบอาจจะเป็นของเห็นว่ามันเป็นหินนะครับจริงๆมันเป็นปะรำเก่าเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าเอ้ยดินเป็นหงเป็นหินปลูกไม่ได้เลยเดี๋ยวหินเพียบเลยแล้วผมใช้ว่าหินหนาด้วย คุณเห็นตรงนี้หินอย่างเงี้ยเนาะ หินหนานะครับเพราะเราใส่หินกันเยอะมาก อย่าไปสนใจครับ อย่าไปคิดแทนต้นไม้ หมวกล่าของพืชอ่ะมันแข็งแกร่งนักนะครับเดี๋ยวมันแทงมันเองเนี่ยปูนเปินมันยังแทงแตกหมดเลยครับรากต้นไม้รากพืชเนี่ย เดี๋ยวพืชนั้นมันจัดการมันเองนะครับเราก็ เลยให้มันอยู่ให้มันรอดนะครับ เดี๋ยวดูแบบนี้ เล็งอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ลุงมันต้องเอาตามนี้แหละ
เล็งต้นไหนเนี่ย
ต้องเป็นผ้า
เล็งต้นท้ายเหรอโค้งมันไม่เท่ากันบ้าง
ไม่เข้ากัน
โค้งมันไม่เสมอเนี่ย
ใช่
เป็นที่โคกเป็นที่โคกเอาให้ต้นให้ตรงบ้างผมว่า
ต้นตรงอย่างเดียว
พอโค้งนั้นมันเฉียงไปหน่อยโค้งนั้นมันเฉียงไปหน่อย
มันเดี๋ยวเราไม่เสร็จ
โอเคใหญ่นะครับชูมือหน่อยแล้วหวานชูมือหน่อย ชูมือหน่อยโอ้โหดูต้นดิดูชูมือกับคนนะครับดีคนน้องสูงเท่าไหร่นะ165 170คนสูง170นะครับคนสูง170คุณดูต้นแล้วกัน คนสูง170ต้นเท่านี้ นะครับโอเค
อันนี้ได้ยังครับพี่ยัง
ยังนั่นแหละตรงแล้ว นั่นดับผักไปอีกผักไปอีก อันนั้นแหละตรง ต้นตรงเดี๋ยวฝั่งเราตรงเปล่าฝั่งหวานนะตรงเปล่า ฝั่งพี่ก็ตรงเนี่ยกบได้เลย แก้วผักไว้ก่อน ผักไว้ก่อนจนกว่าจะขยมเนี่ย ขยมเมื่อไหร่ก็ปล่อยละ ประมาณนี้นะครับ แม่มันร้อนนะ ร้อนนี่มันไลฟ์สดได้จริงๆนะไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าด้วยนะเนี่ยแต่ที่แน่เครื่องแห้งแน่ๆอยู่แล้วล่ะ แอร์เหยียบแอร์เหยียบแอร์เหยียบก่อน ให้แอร์แก้วถือไว้เฉย กดไว้เหยียบไว้นะครับนี่เหยียบไว้ให้มันแน่นให้มันต้นมันมั่นนะครับ
ให้น้ำแล้วมันจะไม่เอียง
ให้น้ำแล้วมันจะไม่เอียงไม่โยกนะครับกระทืบลงไปเลย กระทืบลงไปเลย
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องกระทุบ
กบได้เลย ปล่อยได้ยังโอเคกบได้เลยเนี่ยตรงละ เดี๋ยวจะกบเสร็จเสมอ โอเคสวัสดีครับเดี๋ยวกลับกล้องก่อน โอเคกลับมาแล้ว ครับ จริงๆไซส์นี้เป็นไซส์หมื่นนะครับไซส์หมื่นแต่ต้องบอกว่ารุ่นนี้เราไม่มีแล้วล่ะแต่ผมบอกว่าผมกำลังมีอีกตัวหนึ่งครับเป็นพันธุ์ทุเรียนพวงมณีไซส์ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะจัดโปรโมชั่นทุเรียนเข่งมันจะมีหลินลับแลมีพวงมณีนะครับแล้วก็ต้นเงาะนะครับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ เดี๋ยวจะทำโพสต์ให้เพื่อนสมาชิกที่อยากจะได้ต้นใหญ่ๆนะครับกับทุเรียนเบญจพรรณแต่อันนี้คือหมอนทองครับซึ่งหมดแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ขายไปเยอะแล้วครับขายไปเยอะแล้วแล้วก็ทำโปรโมชั่นให้กับเพื่อนสมาชิกได้เยอะแล้วแล้วก็ชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เราทำแปลงเพิ่มแล้วนะครับชุดนี้เราปลูกเองหมดแล้วปลูกเองหมดแล้วแล้วก็ เดี๋ยวจะเป็นแปลงหนึ่งที่เคยแจ้งนะครับว่าเดี๋ยวเป็นอีกหนึ่งแปลงสาธิตของเราใช้คำว่าสาธิตแล้วกันนะครับเพราะว่าการที่ทุกท่านจะเห็นแปลง ปลูกแบบนี้ นะครับมันหาได้ยากนะครับสำหรับคนที่อยากจะปลูกไม้ใหญ่นะ และอยากจะปลูกไม้สไตล์ของสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เนี่ยมันจะเป็นสไตล์พิเศษครับซึ่งเราจะ เลี้ยงมันแบบ แข็งแกร่ง สู้แดด นะครับแล้วก็ระบบรากไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีคำว่าอ่อนโยนครับเรียกว่าแกร่งกันเลยนะครับแกร่งกันเลยนะครับ หลายท่านอาจจะปลูกแล้วแบบกังวลกลัวไม้ตายนะครับดูเราปลูกแล้วกันนะครับไม่มีกลัวไม้ตายนะครับกลัวอย่างเดียวกลัวขาดน้ำครับทุเรียนกลัวอดน้ำนะครับ ก็ เดี๋ยวหลังจากปลูกเสร็จเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าวันนี้แดดร้อนมากไลฟ์ได้น้อยนะครับไลฟ์ได้น้อยบรรยากาศการไลฟ์ช้านะครับเดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วอัปเดตอีกทีแล้วก็แปลงนี้น่าจะเป็นอีกแปลงหนึ่งที่ ถ่ายให้ดูบ่อยๆหน่อยนะครับเพื่อสมาชิกได้ติดตามกันเพราะจริงๆไม้เข่งของสวนลุงหมูต้นไม้ก็ใหญ่ไปหลายสวนแล้วครับใหญ่ไปสวนละ ก็อย่างที่เคยแจ้งนะครับว่า มีเพื่อนสมาชิกปลูกไม้เล็กไม้กลางไม้ใหญ่แล้วก็ใหญ่มากๆนะครับแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่เลยชื่นชอบเลยแต่อย่างที่เราเคยปลูกให้ดูหลายครั้งนะครับเราจะปลูกแต่ไม้ใหญ่เพราะว่าไม้ใหญ่ก็เจอโจทย์บ่อยครับว่าปลูกโตอยากไม่โต รากขดอะไรก็แล้วแต่ครับจะมีปัญหามากนะครับซึ่ง หลายๆคลิปนะครับเราทำให้ดูแล้วว่ามันไม่จริงมันไม่จริงอันนี้ก็เหมือนกัน ก็ปลูกให้ดูเหมือนกันนะครับว่าจะได้เป็นแก้ข้อแบบข้อรหาว่าทุเรียนรากขดปลูกไม่โตนี่นี่ปลูกต้นใหญ่ไม่ดีแล้วก็ปลูกใหญ่ ปลูกให้ถูกต้องรดน้ำให้ถูกต้องจัดการบริหารจัดการให้ถูกต้องไวครับไว นะครับ อย่างอันนู้นเนี่ยก็จะเอาลูกแล้วนะครับนั่นก็ปลูกแป๊บเดียวก็ตรงนิ้วนะครับใหญ่พุ่มสวยหมดแล้วครับเดี๋ยวพวกนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับทุกท่านอาจจะเห็นว่ากิ่งน้อยเป็นไรเพราะมันอยู่ในแปลงนะครับ มันก็ สร้างกิ่งพุ่มได้น้อยนะครับสร้างกิ่งพุ่มได้น้อยเดี๋ยวลงระยะปลูกแบบนี้นะครับแป๊บเดียวนะครับเป็นพุ่มมาแตกใบ สวยงามรากเดินปกติครับ จะแต่งกิ่งกันไม่ไหวได้ซ้ำนะครับจะแต่งกิ่งกันไม่ไหวได้ซ้ำเพราะว่าทุกวันนี้ผมยังนั่งแต่งกิ่งกันอยู่นะครับแปลงบางหลายๆแปลงนะครับ แต่งกิ่งตั้งปั้นทรงกันอยู่นะครับโอเคกับเราลุงหมูตุ้ยพันไม้ครับขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าให้ชมบรรยากาศจริงๆเรียวๆแบบไลฟ์สดนะครับอาจจะขออภัยในเรื่องของการไลฟ์ที่ตะกุกตะขักนะครับเพราะมันร้อนจัด โทรศัพท์มันแห้งครับมันขึ้นอุณหภูมิสูง ก็นี้ต้องเข้าร่มนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศมีงานแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีครับขอบคุณท่านที่ดูไลฟ์นี้ครับกับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้จังหวัดจันทบุรีครับ